ความตายนี่แขนข้อทุกบาทยางไผกะแขนอ่อนตอนเสมอดามดังกัน คันได้กินปลาแล้วอย่าลืมปูปลาปอย บาดย่ำปลาขาดของยังสิได้ปนปู ครับสวัสดีครับบรรดารักแฟนๆทุกทุกท่านมากันอีกแล้วครับ EP ที่ เจ็ดสิบสี่ SUZUKI SWIFT ECO SWIFT หนึ่งจุดสองห้า GL ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้สีน้ำเงิน รถบ้านมือเดียวออกห้าง เลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้น เครื่องเบนซินเสนอขายในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย บาทคูณ เจ็ดสิบสอง งวด หรือเลือกผ่อน หกพันสี่ร้อย บาทคูณ แปดสิบสี่ งวด ภายในสีดำรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รถพร้อมใช้งานเครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือสองโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ดีเจสุริยัน ไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ YouTube ช่องเซลล์หน่อยขายรถมือสอง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามด้วยนะครับ ลงคลิป YouTube ทุกวัน ดูรถได้ที่รังสิตกทม รับประกันคุณภาพท่านจะไม่ผิดหวัง